พูดข่าวเล่าศัพท์กับครูพลอย Berante English ค่ะ เพิ่งจบ Paralympic Games ไปหมาดๆ เรามาอ่านข่าวคนไทยดีกว่า ว่ามีอะไรที่น่าสนใจและมีคำศัพท์ตัวไหนบ้างที่น่ารู้นะคะ Thailand's wheelchair fencer สายสุนีจนะ claimed her second gold medal at the Paris twenty twenty-four Paralympic Games on Wednesday, overcoming China's Xie Rong fifteen to eleven in the women's four category B final. ก็คือรายงานข่าวเนี่ยเขาบอกว่าคุณสายสุนีจนะนะคะ คว้าเหรียญทองครั้งที่ สอง จากกีฬา Paralympic Games ที่กรุงปารีสเมื่อวันพุธที่ผ่านมา คุณสายสุนีเนี่ยสามารถเอาชนะคู่แข่งจากประเทศจีนที่ชื่อว่าเซียหลงไป สิบห้า ต่อ สิบเอ็ด ซึ่งชนะในกีฬาประเภทไหน ชนะในกีฬาประเภท รอบชิงชนะเลิศ ประเภท โฟร์ ประเภท B นี่คือคำแปลทั้งหมดนะคะของเนื้อข่าว ส่วนคำศัพท์ที่ครูอยากจะบอกก็คือมี สองคำค่ะ คือคำว่า claim claim คำแรกเนี่ยนะคะ มันแปลว่ามันขึ้นอยู่กับบริบท แต่ณตรงนี้มันแปลว่า ครอบครองเหรียญ เพราะปกติแล้วคำว่า claim อาจจะแปลว่าอ้างสิทธิ์เรียกร้องสิทธิ์เนาะ แต่ณตรงนี้พอเอาเราเอาคำว่า claim มาใช้กับเหรียญเนี่ย มันคือการได้เหรียญ ซึ่งเขาได้เหรียญทองเป็นครั้งที่ สอง และคำที่ สองคำนี้น่าสนใจมากเลย คือคำว่า overcome overcome แปลว่าเอาชนะ หลายคนก็จะบอกว่า เอ๊ะ มันใช่เหมือนกับคำว่า win ไหมคะครูพลอย ไม่เหมือนค่ะ ถ้าหนูใช้คำว่า win ปุ๊บ win มันจะไม่มี object เช่น I win you are the winner แบบนี้เป็นต้น แต่พอเป็นคำว่า overcome มันจะต้องมีการบอกว่า เฮ้ย เราเอาชนะ เอาชนะใครได้ณตรงนี้คุณสายสุนีสามารถ overcome เซียหลงได้ไป สิบห้า ต่อ สิบเอ็ด The triumph followed her earlier victory in a women's saber category B event, where she narrowly defeated Xiao fifteen to fourteen. ชัยชนะในครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ชนะไปแล้ว โดยการชนะก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ สายสุนีเฉือนเอาชนะเสี่ยวไปได้ สิบห้า ต่อ สิบสี่ คำศัพท์คำแรกคือคำว่า triumph กับคำว่า victory สองคำนี้แปลเหมือนกัน แปลว่าชัยชนะนะจ๊ะสองคำว่าอุ้ยชนะแบบเฉียดฉิวมาก หลายคนก็จะบอกว่า narrowly ให้ภาพว่าอย่างแคบๆ ไม่ใช่เหรอคะ แคบๆคือให้ภาพว่ามันเฉียดกันมากไง เพราะว่ามัน สิบห้า ต่อ สิบสี่ ใช่ไหมแล้ว narrowly ตรงนี้มันเป็น adverb ไปทำหน้าที่ขยายคำว่า defeat ที่แปลว่าเอาชนะ แสดงว่าคำว่า defeat หนูจะต้องมีกรรมตามมานะ ว่าหนูเอาชนะใคร ดังนั้นมันก็เลยคล้ายๆกับคำศัพท์ก่อนหน้านี้ที่ครูสอน คือคำว่า defeat แล้วก็คำว่า overcome ว่าเฮ้ยสามารถเอาชนะใครได้นะคะจบพาราลิมปิกไปแล้ว ประมวลผลก็คือประเทศไทยเนี่ยได้เหรียญทั้งหมด สามสิบ เหรียญ เหรียญทอง หก เหรียญ เหรียญเงิน สิบเอ็ด เหรียญ ทองแดง สิบสาม เหรียญ คนไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆค่ะ Thai people are second to none และนี่คือพูดข่าวเล่าศัพท์กับครูพลอย Berante English ค่ะ